อันนี้เขาเรียกหอยเจดีหอยเจดีเนี่ยมันจะมุดอยู่ในดินครับ เวลาฆ่าเนี่ยฆ่ายากมากเลยนะ หอยเจดีเนี่ย
เราต้องฆ่ายังไง
แต่ว่าลองมาทุกวิธีแล้วนะครับ ยาฆ่าหอยปักเป้า เวลาปักเป้าจะกินมันก็หนีนี่ครับ ตัวนี้ Assassin Snail นะครับ
ขอชื่ออีกทีนึง
Assassin Snail ครับ
อันนี้คือหอยอะไร
เป็นหอยนักฆ่าของเขาจะฆ่าเขาจะกินหอยด้วยกันนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่รบกับหอยเจดีได้ดีมากนะ เดี๋ยวไปถ่ายตู้หนึ่งนะใกล้ๆ
โอเค
ก็ลบมันใส่ยาฆ่าหอยนี่หอยเจดีไม่ตายนะปลาตาย หอยนี่หอยกินหอย หอยกินหอย แต่ว่าต้องระวังนะ หอยกินหอยกินกุ้งได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครจะกำจัดหอยเจดีแนะนำตัวนี้นะครับ ดีที่สุด แล้วเดี๋ยว แล้วเราค่อยเอาปักเป้ามากินหอยตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ เพราะตัวนี้มันออกลูกช้า โอเค ถือว่าช่วยแล้วนะ